ถ้าการร้องเพลงของผมนะทำให้คนเครียดแค้นแบบจะเป็นจะตายแบบนี้ผมขออีก3เพลงต่อเนื่องครับท่านประธานไป จะตั้งใจแก้ปัญหาสักคนเย้
ผมอยากจะบอกท่านสมชายนะครับว่า เอาอีก
เอาอีกครั้งเอาอีกครั้ง
เอาอีกคนขึ้นมาเถอะครับ
บอกว่า ทำนองเทพนะครับ คำร้องสามานมากครับ ไม่เคยได้สดับรับฟังอะไรที่เป็นการลกขนหูอย่างนี้มาก่อนเลยครับท่านประธานครับ เสียงมันพันกันวุ่นวายกับขนหูกระดูกทั่งกระดูกโกลนที่ผมมีอยู่อักเสบประชาชนคนทั้งประเทศ สลดเศร้าใจสังเวชเวทนา ผมไม่ทราบว่าใช้อะไรร้องครับ แล้วมาร้องเพลงให้ร้อนหูร้อนอกร้อนใจ ควันออกหูแล้ว บอกท่านประธานผ่านไปยังท่านสมชายท่านประธานชี้หน้าท่านสมชายต่อจากผมด้วย
ครับครับ
ท่านประธานนะ
ผมคงไม่ต้องบอกแล้วล่ะเพราะท่านสมชายได้ยินหมดแล้ว
ครับท่านประธานครับ ถ้าการร้องเพลงของผมนะทำให้คนเครียดแค้นแบบจะเป็นจะตายแบบนี้ผมขออีก3เพลงต่อเนื่องครับท่านประธาน
สภาทอล์ค